สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอั๋นจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็ในคลิปนี้นะฮะมีตัวรถเข้าใหม่มาคันหนึ่งนะครับ หลายคนเนี่ยอยากจะเน้นในเรื่องของ สองจุดแปด เยอะนะครับ แล้วก็มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์นะฮะน่าจะในเดือนเมษาที่แล้วน่าจะประมาณกลางๆเดือนใกล้ๆจะปลายเดือนนะครับ สนใจอยากได้ สองจุดแปด สักคันหนึ่งคือสำหรับตอนเนี้เราเราต้องบอกไล่แบบนี้ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เพลาลอย สองจุดแปด เนี่ยเรามีเป็นตัว ห้า เกียร์ค่อนข้างเยอะ แต่ปัจจุบันตอนนี้ส่วนใหญ่คนจะเมินหน้าหนีกันเยอะตามกันมาด้วย เพราะว่าเขาต้องการเป็นตัวรุ่นปัจจุบันล่าสุดที่อยู่ณตอนนี้นั่นคือเป็นตัว สองจุดแปดหก เกียร์ อันเอาเข้ามาแล้วครับ คราวนี้ขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกท่านเลยว่าจะคิดเห็นกันว่ายังไง แต่รับประกันเลยว่าน่าซื้อน่าใช้แน่นอนนะฮะอันต้องบอกก่อนนะครับ อันต้องการปล่อยรถเพลาลอยตัวนี้ให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวไปได้ ตัวนี้ปี ยี่สิบสองฮะ สองจุดแปด Entry เป็นตัว หก เกียร์นะครับ หนึ่ง เอาแบบละเอียดเลย warranty ศูนย์ ห้า ปี หนึ่งแสนโล เหลือเต็มเต็ม สอง warranty ล้าน รับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโล และรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปี สามารถทำให้รถที่มันเป็นมือสองแบบนี้กลับกลายเข้าไปอยู่ในประวัติศูนย์มือหนึ่งได้เหมือนเดิม อันนี้คือเรื่องที่เราต้องรู้ อันนี้คือเรื่องที่เราต้องทราบ ใครบอกไม่บอกไงตรงเนี้ยไม่แน่ใจ แต่สำหรับอย่างตรงนี้เราดูกันในคลิปนี้ อันบอกรายละเอียดครบถ้วนทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ป้ายแดงราคา หกแสน กับอีก เจ็ดพัน บาท ราคาจำได้แม่นเลย เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีการเปรียบเทียบสำหรับ สองจุดแปด มือสองที่ใกล้กับป้ายแดง และเป็นตัวราคาที่เป็นมือหนึ่งออกห้างป้ายแดง แต่คราวนี้เนี่ย หกแสนเจ็ดพัน นั่นคือรถเปล่า คราวนี้เนี่ย หกแสน กว่ากว่าที่เราจะขายในคันนี้ นี่คือรถที่เต็มกราฟทั้งหมดแล้ว เพราะนั้นพร้อมใช้งานนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง จุดสังเกตนะฮะว่าเป็น หก เกียร์จริงๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะดูจากตัวแผ่นเพจ ระบุไว้อย่างชัดเจน เจ ยู เอ็น ก็คือจะเป็นตัว January นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นคือมกราคม ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดนับก็คือรถอายุ หนึ่ง ปีหน่อยๆนะครับ เครื่องเดิมครับ เกียร์เดิมในรหัส หนึ่ง จี ดี สองพัน เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี ตัวนี้เนี่ยจะ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งมันจะไปเหยียบกับตัวขับ สี่ แต่ขับ สี่ เนี่ยก็คือมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเกิดในเรื่องของตัวการเปลี่ยนนั่นก็คือจะเป็นตัวระบบหัวฉีด Direct Injection แบบ ไอ อาร์ นี่คือมันเป็นเครื่องโฆษณาในการขายสำหรับตอนที่ป้ายแดงเขามีการยิง ad หรือว่ามีการโฆษณาในใบเบอร์ชัวแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นรถเนี่ยมันทำมาเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะ ไม่งั้นเนี่ยสำหรับตอนเดียวจะเอาจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นมาเป็นตัว สองร้อยสี่ มันก็ไม่มีเหตุผลอย่างอื่น ถูกต้องใช่ไหมฮะ เพราะนั้นทำแบบนี้จูนแบบนี้มันทำเป็นตัวรถใช้งานโดยจำเพาะนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็มีการทำความสะอาดให้ใหม่หนึ่งรอบ ลงน้ำยาดำ และก็คลีนนิ่งในส่วนของตัวภายในห้องโดยสาร เดี๋ยวเป็นคนเอาน้ำยาดำมาลงให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ นี่คือทำด้วยความใจจริงเลย และอยากทำให้ด้วยนะครับ ก็หลาย ๆ อย่างนะฮะ คานหน้าแก้มแก้มข้าง แก้มซ้าย แก้มขวานะครับ เดิม ๆ ทั้งหมด ส่วนคันนี้อันต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นิดนึง ก็คือในเรื่องตัวเบรกมือ เบรกมือเนี่ยมันจะมีการทำงานพ่วงกับตัวเบรกเท้าด้วย คือสมมุติว่าอย่างเราจะยึดกับตัวรถไม่ให้มันเคลื่อนที่ ดึงเบรกมือปุ๊บ เบรกเท้ามันก็จะหุบลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มันเป็นแบบนี้นะสำหรับคันนี้ ส่วนตัวกล่อง เอ บี เอส เนี่ยไฟบนตัวหน้าปัดไม่มีโชว์นะฮะ ทุกอย่างก็ขึ้นเดิมๆหมด สัญญาณ Air Flow กรองอากาศตรงนี้ยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเดิมนะ เพราะว่ารถมันเป็นตัวปี ยี่สิบสอง คือใหม่กริบเลย ส่วนกำลังอัดน้ำมันคงน้ำเครื่องนะครับ หรือว่าของเหลวต่างๆ ทุกอย่างก็อยู่ใน rate standard มาตรฐาน น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ตัวน้ำมัน power น้ำมันเบรกอะไรพวกนี้อยู่ครบนะฮะ ไม่มีแบบต่ำกว่าเกณฑ์อ่าต้องพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างของเหลวพวกนี้มันต่ำกว่าเกณฑ์ปุ๊บมันจะมีปัญหาอยู่แล้ว อย่างพวกแบบน้ำยาหล่อเย็นเนี่ย เครื่องยนต์มันต้องมีตัวความเย็นในการใช้งานด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ถ้าเกิดมันแห้งแย่ๆเลย เครื่องมีปัญหาแน่นอนนะครับ คราวนี้อันพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง โอ้ลืมบอก ใส่เป็นตัวไฟซิ่งมานะครับ อันนี้อันก็จะเปิดเป็นตัวผ่าหมากโชว์ไว้สำหรับตัวโคมด้านหน้าอย่างเดียว แล้วก็ด้านข้างครับ แบ่งกันเป็น สาม ช่องไฟ layer หนึ่ง layer สอง layer สาม สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ย ตรงนี้มีการถอดอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าสำหรับเพลาลอยมันต้องมีการดามบนดามล่างนะครับ สีด้านข้างสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน มันเห็นค่อนข้างที่จะชัด เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น location ใหม่ ที่อันได้ย้ายตัวรถมาทำคลิป มันจะสว่าง แสงมันจะกระทบ ไฟมันจะโดนตัวรถ และมันจะเห็นได้เลยว่าสีเพี้ยนไม่เพี้ยนนะครับ ส่วนล้อเนี่ยเลือกใส่เป็นเวล ห้า ก้าน ห้า รู ข้างหน้าก็จะเป็นตัว เก้า ครึ่ง สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ซีรีส์นี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันจะรัดเต็มตัวขอบแม็กพอดี หรือว่าจะเป็นตัว สอง หก ห้า สี่สิบ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันบางกว่านี้เนี่ย มันจะ อยู่ในตัวขอบแม็กนิดนึงซึ่งถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยขอบแม็กมันจะล้นออกมาพอลายอย่างนี้มันก็โดนยางก่อนถูกต้องใช่ไหมครับหรือไม่งั้นเนี่ยลายล้อแม็กเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวลายอื่นได้อย่าซีเรียสอย่าโฟกัสทุกอย่างมีการปรับเปลี่ยนได้หมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการออกรถทุกอย่างพลิกแพลงได้ทั้งหมดนะครับไฟเลี้ยวแก้มข้างโลโก้เลขทุกอย่างอยู่ครบคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มก็ติดมาเป็นตัวฟิล์มทึบนะครับ น่าจะเบอร์ประมาณแปดสิบนะฮะทึบๆเลยนะครับถ้าเกิดมองจากด้านนอกเข้าไปข้างในไม่เห็นนะครับสำหรับตรงนี้คราวนี้เนี่ยให้ดูตัวภายในกันบ้าง แต่เบรกมือเนี่ยคือใช้งานได้ตามปกติดึงตึงแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อน ถ้าเกิด มองข้ามหรือว่าผ่านเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่บอกก็ทำได้นะครับให้ลูกค้ามาเจอประสบการณ์ตรงนี้เองก็ทำได้นะแต่ของเราเนี่ยคือมันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแอร์แบ็กสามใบจอทัชสกรีนขนาดแปดนิ้ว Android Auto Apple CarPlay นะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธสำหรับหัวเดียวตอนนี้ปัจจุบันล่าสุดก็คือ Revo มีออปชั่นที่ดีที่สุดอย่างเช่น Triton นะครับก็บางตัวก็ยังเป็นแบบเครื่องเล่นธรรมดาอยู่ Isuzu ก็ยังเป็นแบบอ่าธรรมดาอยู่นะครับ Ford ก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ Navara ก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ Revo เป็นจอทัชสกรีนอันนี้เราต้องยอมรับว่าออปชั่นมันดีและก็คุ้มที่สุดสำหรับตัวราคานะครับคราวนี้ตัวจุดไฮไลท์ครับช่วงล่าง ตัวนี้จะเป็นเพลาสร้าง มองออกนะครับตัวนี้จะเป็นเพลาสร้างนะ ขนาดความยาวของเสื้อเพลาเนี่ย เท่ากับของเดิมโรงงานครับ ล้อที่ใส่ตอนนี้จะเป็นตัวขอบสิบห้านะครับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง แต่ถ้าเกิดเรามองจากมิติตัวรถด้านข้างไม่ล้นเต็มซุ้มพอดีนะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างแบบนี้จะเท่ากับของเดิมโรงงานหรือว่าของเดิมมาติดรถนะฮะคัสซีเนี่ยคือแบบแจ๋วเลยนะครับเฟี้ยวๆเลยการบรรทุกบรรทุกอะไรเงี้ยถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยถามว่าสำหรับการดูว่ารถบรรทุกเยอะบรรทุกน้อยดูมาเป็นยังไงมันจะมีในเรื่องของตำหนินะฮะก็คือจะเป็นตัวคัสซีเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าสถานีในการคลีนนิ่งมันต้องมีการดูรายละเอียดตัวรถตรงนี้ก่อนอยู่แล้วไม่ใช่สาวว่าซื้อมาแล้วทำนู่นทำนั่นทำนี่เอามาไว้แบบนี้พร้อมขายเลยรายละเอียดอื่นๆข้าพเจ้าไม่สนใจอะไรพวกนี้คือมันไม่ใช่นะครับรถในราคาประมาณนี้ทุกอย่างต้องชัดเจนรายละเอียดต้องครบถ้วนและไม่ไม่เกินแสนแบบนี้วารันตีศูนย์ต้องเช็คได้มันต้องเป็นแบบนี้จริงๆนะครับคราวนี้เนี่ยพามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง กระบะนะครับ พี่ๆครับบนล่างดามแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วแต่ตัวนี้มันจะดามแบบทะลุแม็กไลเนอร์น่าจะเป็นตัวสี่เส้นนะครับแนวนอนสองแนวตั้งอีกสอง แม็กไลเนอร์ไม่มีนูนนะครับเราสังเกตดูได้นะฮะถ้าเกิดยังดามแบบ โลกๆอ่ะหรือว่าทำแบบไม่ดีอ่ะมันจะเป็นตัวหลังเต่านะครับแล้วก็โซ่ล็อกข้อไว้กันคอกอ้าอันนี้เขาก็มีการติดมาให้แล้วเรียบร้อย ตัวปีกนกนะครับไว้ล็อกข้อสี่อันมีให้ครบนะครับบางคันมีบางคันไม่มีมันก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอย่างบางคันไม่มีเราก็จะหามาใส่ให้ไม่ต้องเป็นห่วงส่วนใหญ่ตัวล็อกเด่นนี้มันก็จะเป็นแบบนี้หมดแล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเส้นเดียวคนไม่ค่อยให้ความนิยมกันหรือว่าถ้าเกิดมันยังเป็นอย่างเส้นเดียวเนี่ยเจอมานะลูกค้าขอเปลี่ยนอยู่ดีเพราะนั้นเราสู้ซะว่าเราซื้อแบบนี้มาดีกว่าจบกว่านะครับแล้วก็ค้ำหลบป้ายนะฮะ เป็นสแตนเลสไดสีอันนี้ส่วนใหญ่เขาเรียกผิดกันเยอะนะครับ ในมุมมองอ่ะมองนะ เราจะบอกว่าเป็นไทเทเนียมเนี่ยมันมันไม่ใช่นะครับไทเทก็คือไทเทเลดไดสีก็คือเลดไดสีไม่ว่าจะเป็นตัวแม็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอย่างตัวไทเทเนียมแท้เนี่ยราคามันจะมีสูงกว่าสแตนเลสเนี่ยเยอะอย่างพวกสแตนเลสพวกเนี้ยส่วนใหญ่ที่เขาเน้นใช้เป็นแบบมาตรฐานหลักสากลก็คือจะเป็นตัวสามศูนย์สี่ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าเกิดดังเลสสามศูนย์สี่กับตัวไทเทเนียมเนี่ยราคามันต่างกันไดเลสสีไดเลสสีก็คือไดเลสสีไทเทเนียมก็คือไทเทเนียม หรือว่าเราจะเข้าใจในมุมว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นสแตนเลสนะแต่ไดให้เหมือนสีไทเทเนียมแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดยังไงเป็นไทเทเนียมก็คือเนี่ยจะบอกแบบตามตรงเลยมันจะมีตัวข้อจุดสังเกตอยู่นะครับว่าเป็นเลสธรรมดาเป็นแซมเลสไทเทเนียมหรือว่าอาจจะเป็นเลสไดสีพวกนี้มันดูกันง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับคราวนี้เนี่ยช่วงล่าง ก็จะเป็นตัวแหนบสิบสี่มิลนะครับสิบสี่มิลเนี่ยสองฝั่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าของเดิมโรงงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สองฝั่งก็ยี่สิบห้าแผ่นฝั่งละสิบสามแผ่นนะครับอันนี้จะเป็นตัวเสริมเสริมปุ๊บแล้วก็บวกกับของเดิมจากโรงงานด้วยในเดี๋ยวให้กล้องอินเสิร์ตให้ดูนะส่วนสำหรับโช้คเนี่ยจะเป็นโช้คไขว้กันฝั่งละสามตัวนะครับเป็นตัวโช้คบรรทุกแกนใหญ่ แล้วก็ตรงเตงนะครับหูยึดโช้คบนหูยึดโช้คล่างเสื้อเพลาก็รอยเชื่อมใหญ่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวอย่างในอนาคตนะครับถ้าเกิดมีห้อยมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นแบบเต็มเต็มประสิทธิภาพและเต็มสูบแล้วสำหรับตรงนี้ส่วนตัวเฟืองท้ายเนี่ยเป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับเป็นตัวเฟืองท้ายเดิมส่วนใหญ่ในเรื่องของความใหม่อันนี้ได้อยู่แล้วแน่นอนสองในเรื่องตัวการบรรทุกนะครับสำหรับการรองรับน้ำหนักเนี่ยคือมันได้อยู่แล้ว สี่ถึงห้า ตัน เพราะนั้นมันมีการเซตช่วงล่างมาแบบนี้เพื่อเน้นในเรื่องตัวการบรรทุกที่มันเป็นไปได้และบรรทุกได้จริงคือมันต้องแบบนี้นะครับมือสองเนี่ยเพลาลอยเนี่ย มีคนเคยถามนะครับว่าทำไมเราถึงซื้อแต่ตัวรถปีใหม่ๆ อันอยากให้นึกถึงอย่างหนึ่งกันก็คือการขับขี่ที่มีส่วนสำคัญกับตัวผู้ขี่ ชีวิตครับมันสำคัญมากนะ บางทีถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะขับไปซื้อรถปีเก่าๆราคาย่อมเยาคัสซีขาดนะครับเพลาขาดแหละครับ และถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเราเราจะทำยังไง มันอาจจะราคาถูกก็จริงแต่มันไม่คุ้มกับในการใช้ในชีวิต อันนี้คือในมุมมุมมองอ่ะนะแต่ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะมองในอีกแบบหนึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่เราขายรถยนต์มือสองเนี่ยหรือว่าในฐานะของคนรีวิวอาจจะมองไปประมาณนี้อันนี้คือเรื่องจริงเราต้องคำนึงถึงชีวิตของผู้ใช้ด้วย หรือว่าคนที่เขานั่งไปกับผู้ใช้ด้วยมันเป็นแบบนี้จริงๆครับมันไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้เราอาจจะขับขี่โดยระมัดระวัง คนอื่นอาจจะไม่ได้ขับขี่ระมัดระวังเท่ากับเรามันก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว ตัวนี้นะครับปียี่สิบสองอันตั้งราคาขายไว้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์ สองหมื่น โล หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ที่อันทำคลิปตัว สองจุดแปด คันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหกเริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วนะครับเพราะนั้นก่อนถึงวันที่ห้าพฤษภาคมสำหรับรถหัวเดี่ยวใช้งานในเชิงพาณิชย์หนึ่งอันให้เงินทำทุนเป็นเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน สอง อันมีน้ำมันให้เต็มถัง สาม อันช่วยผ่อนค่างวดอีกหกเดือน สี่ อันแถมกล้องมองหน้าหลังมือหนึ่งเบิกใหม่ของอย่างดีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตอาชีพอะไรก็ตามแต่ออกได้ลองมาคุยรายละเอียดกันดูนะครับสมมุติอย่างหมื่นหนึ่งเป็นอาชีพข้าราชการอยากได้รถไปวิ่งทำอาชีพเสริมออกได้เลยคนเดียวไม่ต้องกู้ร่วมนะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นอาชีพอื่นตรงนี้เราก็ลองมาคุยรายละเอียดกันหลังไมค์อยู่ได้ต้องคุยครับรถอยู่ไม่นานเราเห็นประสบการณ์ก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วเพราะนั้นจอดแป๊บๆวันนี้อาจจะยังอยู่ ในวันที่สอง สาม สี่อาจจะไปแล้วก็ได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจแอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยและสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านอันขอตรงนี้นิดนึงครับถ้าเกิดเป็นไปได้สละเวลามีค่ามาแค่ชั่วโมงเดียวหรือครึ่งวันหรือเต็มวันก็ได้ไม่ได้หยิบเอกสารมาไม่เป็นไรเพราะว่าบัตรประชาชนใบเดียวมันจบได้อยู่แล้วทุกอาชีพนะครับแต่ถ้าเกิดให้ความไว้วางใจหรือว่าเชื่อมั่นในสิ่งที่กำลัง present อยู่ตอนนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับเห็นรถแล้วไม่สวยไม่ดีเอาคืนได้เลยไม่ต้องรับไม่ว่ากันไม่มีข้อโต้แย้งหรือว่าไม่มีคำว่างอแงอยู่แล้วสุดท้ายฮะดูคลิปอันมาจองสามร้อยพอทุกอย่างจบเรื่องเงียบรถเป็นเจ้าของของคุณทันที และเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ